คนที่คุณคิดถึงเขากำลังคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เรามาดูกันเนาะ ว่าตอนนี้ความคิดและความรู้สึกของเขาเป็นยังไงบ้าง ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตพลังงานนะคะ มาดูความคิดของเขาค่ะ อ๋อ The Chariot นะคะ จะมา พุ่งมาละ อยากมาแล้วนะคะ Devil เพราะคิดถึงมาก คิดถึงไม่ไหวนะคะสิ่งที่เขาคิด คืออยากจะมา เพราะแบบโหยหา คิดถึงมากนะคะ คิดถึงไม่ไหวละ Judgment แบบ เหมือน <laughs> คือคิดถึงแบบ มันคิดถึงมากจริงๆนะคะ คนคนนี้ คือเหมือน เหมือนเขาทนไม่ไหวนะ The Sun เอาแล้วนะคะ สี่ สี่ Major Arcana อีกแล้วนะคะ Chariot Devil Judgment The Sun สิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับคุณ หนึ่งเขาคิดถึงคุณนะคะ เหมือนมันเป็นอะไรที่ คือ Judgment เนี่ยมัน มันเป็นพลังงานของเรื่องจิตวิญญาณนะนะคะ คือเขาคิดถึงมาก Devil นี่คือดำดิ่งนะคะ Chariot เนี่ยเป็น เหมือน เหมือน คือต้องการมาแล้วอะนะคะ เป็นพลังงานของแบบพุ่งแล้ว ไม่สนใจแล้ว สิ่งที่เขาคิดคือเขาอยากมาหาคุณนะคะ เพราะเขาคิดถึงมาก เหมือนคิดถึงแบบเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ ใช้คำนี้ได้เลยนะคะ คือ คือมันคิดถึงมากนะ เพราะหนึ่ง คุณคือความสดใสของเขาเป็น The Sun เนี่ย คือสิ่งที่เขาคิดนะคะ มาลุ้นอีกใบหนึ่งแล้วกัน Seven of Wands คือพิจารณาแล้วนะคะ คิดพิจารณาอยู่กับตัวเองมาค่อนข้างแบบนานแล้วนะคะ คือเหมือนเขา เหมือนเขาจะไม่ทำอะไรใช่ไหมคะ คือ Seven of Wands ในพลังงานนี้แม่หมอมีความรู้สึกว่าเขานิ่งคิดอยู่กับตัวเองแล้ว แต่จริงๆอ่ะ เหมือนเขาหาทางที่จะไปต่อนะคะ มันมีความแบบพยายามบางอย่าง เออ พยายามฝืนตัวเองแหละในความคิดถึงเนี่ย แต่มันเป็นความ ความฝืนที่น่าจะทนไม่ไหวแล้วล่ะนะคะ อืม คือคิด คิดมากนะ คิดถึง คิดถึงความสดใสของคุณอะ ความคิดของเขานะ คือสิ่งที่เขาคิดน่ะ อยากมาหานะคะ คือคิดถึงมาก คิดถึงช่วงสดใสของคุณเวลาที่มีคุณอยู่นะคะ อืม โอ้ คือ คือคิดถึงสุดๆน่ะ คิดแบบนอนก็คิด เผลอๆฝันด้วยนะคะ อืม อ่ะ เขารู้สึกยังไง Page of Wands ความรู้สึกของเขาอะ Page Page of Wands เนี่ยก็เหมือนเป็นการอยากจะเริ่มต้นใหม่นะคะ Ace of Cups แน่นอน รู้สึกดีมาก เห็นไหมคะ ล้นหัวใจไปเลยนะคะ คือเหมือนอยากปลดปล่อยตัวเองความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ Ace of Cups นี่คือรู้สึกดีมาก Nine of Pentacles อีกเหรียญหนึ่งมันจะเป็นสิบ สิบเหรียญนะคะ คือมันจะมั่นคงในระดับความเป็นครอบครัวเลยอะ เพราะฉะนั้นก็คือมากอะ มากแล้วแหละ เหลืออีกแค่เหรียญเดียวเท่านั้นเองนะคะ ความรู้สึก The Empress ไพ่ใบนี้ค่ะ คือรู้สึกแบบเป็น The Empress นะคะ แม่หมอมีแม่หมอเชื่อว่าใครที่รู้ความหมายของไพ่นะคะ จะอ่านได้ไม่ยาก เพราะว่า The Empress มาเนี่ย มันเป็นความรู้สึกแบบรักแบบเชิดชู รักแบบเหมือนแม่รักลูกอะ่ะ อืม คือ คือรักอะ รักแบบไม่ ไม่ ไม่หวังผลตอบแทนอะไรด้วยนะคะ Justice เป็นความรู้สึกที่อยากให้ความยุติธรรมนะคะ ในอดีตเนี่ย คุณอาจจะไม่เคยได้รับความยุติธรรมจากคนคนนี้นะคะ เหมือน เหมือนเริ่มคิดได้นะคะ เหมือนอยากจะแบบ คือความรู้สึกแบบ คือดีอะ คือรัก เหมือนอยากจะให้ความยุติธรรมกับคุณแล้วนะคะ เออ อุ๊ย ดีมากเลยนะเนี่ย ก็ดีนะคะ อ่ะ เขาจะ take action อะไรไหม ขออีกสักสามใบแล้วกันนะคะ Six of Cups ขอโอกาสค่ะ เห็นไหม เขาคิดถึงอดีต Six of Cups เป็นไพ่ของการกลับมานะคะ เป็นไพ่ของคนเก่าๆ ที่แบบ มันเป็นความผูกพันอะ Queen of Swords คิดอยู่ค่ะ คิดนะคะ ว่าจะยังไงดี Ace of Wands เป็นไพ่ของข้อความนะคะ เป็นไพ่แห่งการสื่อสาร เป็นไพ่ที่จะมีการ take action ในเรื่องของการสื่อสารนะคะ เอาแต่ภายใต้มีความกังวลลึกๆนะคะ ไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรอะ แต่คนคนนี้เขาจะสื่อสารมาหาคุณนะคะ เขาคิดอยู่ เขาคิดเขาอยากกลับมาแน่ๆแหละนะคะ ซึ่งบางคนนะคะ แม่หมอย้ำว่าเฉพาะบางคนคุณจะได้รับข้อความแน่นอน จะสั้นจะยาว หรือยังไงก็แล้วแต่ คือ เขาจะเตาะคุณมานะคะ จะมีวิธีทำให้คุณรู้ว่า เนี่ยเขากำลังสื่อสารคุณอยู่นะ กับคุณอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าคนคนนี้อาจจะมีเรื่องเครียดเรื่องคิดมากอยู่นะคะ เนาะ โอเค พอหอมปากหอมคอนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตาม หวังว่าจะติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ